โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนเสียงของเรานะครับ ให้มันนั้นดูเลื้อนนะครับผมสำหรับบางคนที่อาจจะแบบเฮ้ยเสียงเลื้อนทำยังไงอะพี่เสียงเลื้อนมันก็จะมีอยู่สองแบบก็คือเลื้อนแบบ chipmunk นะครับผมแล้วก็เลื้อนแบบ มันจะมีสองแบบอะที่เขาใช้กันนะครับเรียกมาดูเลื้อนๆเลยนะในสายตาของหลายๆคนนะครับมันจะมีเสียง chipmunk ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาบอกสูตรกันนะครับ มันจะมีอยู่สองโปรแกรมนะแต่โปรแกรมที่เราจะมาสอนทำวันนี้ก็คือตัวของ voicemod นะครับ voicemod ตัวนี้นะ ซึ่งเริ่มต้นนะทุกคนทุกคนจะเป็นโหมดธรรมดานะครับ ซึ่งจะมีเสียงอยู่ไม่กี่อันนะครับแต่ถ้าแนะนำจริงๆนะทุกคนหาแอปอื่นนะครับ แต่ถ้าใครแบบเฮ้ย voicemod ดีกว่าพี่ใช้ง่ายกว่า โอเคเดี๋ยวจะมาสอนนะครับ เริ่มต้นนะครับทุกคนมันจะมีช่วงหนึ่งนะที่ voicemod จะลดราคาของ voicemod Pro เหลือ 250 บาท ให้ทุกคนซื้อมานะครับ ซึ่งมันจะสามารถเปลี่ยนเสียงได้ทุกเสียงเลยนะที่ทุกคนเห็นว่ามันจะเปลี่ยนเสียงได้หมดเลยนะครับ เราจะสามารถใช้เสียงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวของฟังก์ชันเพิ่มก็จะมีตัวของ Soundboard นะครับที่จะโหลดมาได้เรื่อยๆอะไรก็ได้นะครับ ใส่มาได้เลยนะครับ โอเค มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเสียงที่ผมจะแนะนำนะครับ ว่าเสียงไหนที่มันดูเลื้อน นี่ครับ มีตัวนี้หนึ่งอันนะครับ ที่ผมวงไว้นะ แล้วก็ตัวนี้ custom pitch นะครับ และอันสุดท้ายก็จะคือตรงตัวเลยนะครับผม chipmunk นะครับ ซึ่งเสียง chipmunk จะอยู่ข้างล่างนะเนื่องจากผมไม่ได้หยิบมานะครับขออภัยนะ ถ้าทุกคนหาไม่เจอเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนลองเลื่อนหานะครับ และอ่านตามชื่อนะครับ มันจะมีชื่อเขียนอยู่นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เราก็เลือกเอานะว่าอยากได้เสียงแบบไหนนะครับ จริงๆอ่ะมันจะมีเสียงตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำได้นะมันจะทำให้ดูเสียงมันดูอ้วนๆนะครับ มันจะทำให้แบบดูปั่นๆนะครับผมประมาณนั้นนะ ก็สามารถเลือกได้นะครับอย่างเสียง chipmunk จะเป็นตัวนี้นะผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าเป็นยังไง
เสียง chipmunk ก็จะประมาณนี้นะมันจะดูแบบอย่างนี้นะแล้วก็ตัวของ custom pitch นะครับก็จะประมาณนี้โหลโหลโหลได้ไหมครับโหลโหลโหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าซีไมค์กูบ้าเยอะโหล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 
ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวเสียงจะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน ส่วนการตั้งค่า pitch ให้ดูเลื้อนปรับทุกอย่างสูงนะครับ pitch 100หมดเลย
ด้วย100หมดเลยนะ
นะครับผมแต่ส่วนของตัว chipmunk นะครับ ที่เราจะบอกกันนะครับ ก็คือตัว chipmunk มันปรับ pitch ไว้100อยู่แล้ว หรือตัว custom pitch อาจจะปรับ pitch 100อยู่แล้ว เราปรับ mix เพิ่มนะครับ mix คือทำให้เสียงเราดังขึ้นนะครับ ก็มันจะทำให้เราเสียงดังขึ้นจากที่ผู้ชมได้ยินก่อนหน้านั้นนะครับ โอเค ตัวมันก็จะประมาณนี้ ซึ่งต่อมาเราจะมาสอนเรื่องของทำให้เสียงมันดูดังกว่าเดิมนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนอาจจะได้ยินนะเสียงผมมันไม่ได้ดังนะเว้ย แต่ถ้าไมค์คุณดีอ่ะ เออ คุณสามารถใช้แบบตัว setting เพิ่มได้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตัวของ setting นะครับ ไปที่ input นะครับปรับเป็นไมโครโฟนของเรานะครับ เราปรับเห็นไหมครับ system input volume นะครับ เราปรับสูงสุดเลยนะครับ มันจะทำให้เราดังขึ้นนะครับ แต่ซึ่งผมไม่สามารถที่จะทำได้เนื่องจากว่าเสียงมันจะสะท้อนนะครับ แล้วก็มันจะแปลกๆนะ ผมก็ขอยังไม่ปรับแล้วกันเนาะ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะตรงนี้นะครับ อันนี้นะ Voice Changer Volume ซึ่งตัวเนี้ยมันคือเสียงของเราจริงๆเว้ย ถ้าเราอยากจะรู้ว่าไมค์เรามันเป็นยังไงนะครับ เรากดไปตรงเห็นขวาล่างไหมครับ แล้วกดคลิกขวานะครับ ที่เสียงเรานะครับ กดที่ Open Volume Mixer นะครับ ซึ่งพูดผิดนะครับขออภัย กดไปที่ Sound Setting นะครับ แล้วก็ไปตรงนี้นะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีคำว่า More Sound Setting ซึ่ง Windows 10 ผมไม่แน่ใจว่าขึ้นอย่างนี้ไหมนะ แต่ผมใช้ Windows 11 ผมไม่แน่ใจอย่างนั้น โอเค กดไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะคลิกซ้ายนะครับผม แล้วก็ไปตรง Record นะครับ ซึ่งเราจะต้องไปปรับตรงนี้ด้วยนะ เรากดคลิกซ้ายอย่างนี้สองครั้งนะครับ เราดูที่เลเวลตัวนี้นะ เห็นไหมครับว่ามันขึ้นไป 65 ถ้าดูจากอิงตาม voicemod เรานะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ ถ้าเราปรับนี้ปรับขึ้นปรับลงนะครับมันจะปรับตามแล้วก็ถ้าใครอยาก boost มีไมค์ boost เหมือนกันนะตรงนี้นะ แต่ตัวของไมค์ตัวของ voicemod นะครับ ไม่สามารถปรับ boost ได้นะครับ มีแค่ volume ของไมโครโฟนตรงนี้ ซึ่งมันก็จะอิงจากตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าอิงตามนี้ไหมแต่น่าจะอิงตามตรงนี้หรือเปล่า ลองเช็คก่อนนะครับโอเคปรับ100ก่อนโอเค มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งแนะนำว่าปรับเป็น100ไปเลยนะ จะได้ดังๆนะครับ เวลาพูดจะได้คนจะได้ยินนะครับ แต่ไมโครโฟนเรานะครับ เราต้องดูดีๆนะว่ามี boost ไหมนะครับผม ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทุกไมค์ทุกคนมี boost ไหมแต่ของผมมี boost นะครับ ซึ่งผมจะขออนุญาตไม่ปรับนะครับ เพราะมันจะดังมากนะทุกคน get ไหมอ่ะเผื่อทุกคนอยากจะฟัง เดี๋ยวผมจะเบาเสียงให้แล้วกันเนาะโอเค เดี๋ยวจะปรับไมค์ boost ให้ดูเป็นไมค์ boost แบบก้านๆนะครับ เพราะว่าไมค์ผมมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวจะปรับให้ดูนะครับโหลโหลโหลได้ยินเสียงผมปะโหลได้ยินปะเชี่ยมันดังประมาณนี้นะมันดังแล้วมันก้านนะครับ ผมเลยไม่อยากปรับเท่าไหร่นะมันยังเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่อยากจะปรับก็เพราะอย่างนี้แหละครับมันดังแล้วมันก้านนะโอเค การทำก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโอเค เจอกันในคลิปหน้านะผมจะสอนอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาบอกเกี่ยวกับ voicemod เพิ่มเติมนะครับโอเคบ๊ายบายครับผม See you again next time bro.